เด็กก็มีโอกาสติดเชื้อได้หลักๆเลยก็คือติดในครอบครัวก็คือผู้ดูแลเป็นหลักถ้าเกิดเป็นทั้งคู่เลยเนี่ยอาการจะรุนแรงมากขึ้นได้
S Life by Samitivej
สวัสดีค่ะ มาพบกับแพรแพรพิไลดุษฎีโสภาพรนะคะ เป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าบ้านของเรานะคะ ก็มีการทยอยกันเข้ามาสำหรับวัคซีนหลากหลายยี่ห้อนั่นเองค่ะ แต่สังเกตไหมคะ มีแต่วัคซีนของผู้ใหญ่ และวัคซีนของเด็กล่ะคะ เมื่อไหร่จะมีเข้ามา และก็เป็นที่ทราบกันดีว่าเด็กๆเนี่ยนะคะ ก็มีความซุกซนก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะติด Covid-19 นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้กับ Special อี พี นะคะ วัคซีนเด็กเมื่อไหร่จะมา วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักของเราด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กับ S Life by Samitivej เอ็กซ์ เอ็ม จี ซี Asia และก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ ที่ช่อง Samitivej Hospital ค่ะ เรื่องราวและความรู้มากมายเกี่ยวกับสุขภาพรอทุกท่านอยู่ค่ะ วันนี้นะคะแพรอยู่กับแพทย์หญิงภัสสรบุญญโหตระค่ะ กุมารแพทย์ด้านโรคติดเชื้อในเด็ก และแพทย์หญิงนันทกรเอื้อสุนทรวัฒนานะคะ กุมารแพทย์ด้านพัฒนาการและพฤติกรรม สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณหมอทั้งสองท่านเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยในช่วงนี้หลายๆท่านก็อยากจะทราบค่ะว่าเมื่อไหร่วัคซีนของเด็กจะมา แล้วเด็กเนี่ยสามารถฉีดได้จริงๆหรือเปล่า
วัคซีนโควิดของเด็กเนี่ยก็อยู่ในช่วงที่กำลังศึกษาทำการวิจัยอยู่นะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็แนวโน้มเนี่ยก็คือน่าจะมีการฉีดได้ในช่วงประมาณปีหน้านะคะ
อืม
ตอนนี้เนี่ยเราก็สามารถฉีดได้ในอายุน้อยสุดคือ สิบสอง ปีก็คือไฟเซอร์กับโมเดอร์นาอันนี้ก็พบว่าประสิทธิภาพประสิทธิผลเนี่ยยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนในเด็กที่อายุน้อยกว่านี้เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาที่ศึกษาเพิ่มเติม
ค่ะ
ตอนนี้มีการศึกษาเนี่ยเด็กไปที่สุดเนี่ยคืออายุ หก เดือนเลย
อ๋อแต่คราวนี้ค่ะกว่าวัคซีนเนี่ยจะเข้ามาหรือว่าทำการสำรวจหรือว่าทดสอบอย่างเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะไปถึงจุดๆนั้นมีวัคซีนอะไรที่จะช่วยให้ลูกน้อยของเราหรือว่าบุตรหลานของเราเนี่ยสู้กับโควิดได้หรือเปล่าคะคุณหมอ
ค่ะ ที่แนะนำในช่วงนี้ก็คือวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะ
ค่ะ
ก็คือปกติไข้หวัดใหญ่เนี่ยในประเทศไทยเนี่ยก็จะมีการระบาดในช่วงฤดูฝน
ค่ะ
เวลาที่เป็นโรคโควิดถ้าเกิดเป็นทั้งคู่เลยเนี่ยอาการจะรุนแรงมากขึ้นได้ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าช่วยได้จะช่วยป้องกันนะคะ
อ๋อค่ะ
ควรจะได้รับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ด้วย เป็นประจำทุกปี
ค่ะบางทีก็บอกว่าเด็กเนี่ยมีโอกาสที่จะอัตราเสี่ยงน้อยกว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เนี่ยอัตราเสี่ยงสูงกว่าอันนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าคะคุณหมอ
เด็กก็มีโอกาสติดเชื้อได้ พอๆกับผู้ใหญ่ เพียงแต่ว่าตัวเรื่องความเสี่ยงเนี่ยมันมีหลายปัจจัยก็คือว่าเด็กอาจจะไม่ค่อยออกนอกบ้าน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสจะติดก็จะน้อยกว่า จะติดก็คือหลักๆเลยก็คือติดในครอบครัวก็คือผู้ดูแลเป็นหลัก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คุณหมอณัฐกรบ้างค่ะ เรื่องของพัฒนาการของเด็กๆนะคะ ในช่วงของ Covid-19 ค่ะ
ในช่วง Covid-19 เนี่ยสิ่งที่เราโดนจำกัดแน่ๆก็คือการออกไปนอกบ้านหรือว่าการออกไปสู่ที่ชุมชนที่สาธารณะ พัฒนาการของเด็กที่กระทบแน่ๆคือเรื่องของพัฒนาการทางด้านสังคมแล้วก็พัฒนาการในการที่เขาจะต้องได้รับจากการที่เขา
ค่ะ
explore หรือว่าออกไปสู่ โลกข้างนอก เราสามารถจะจัดการกระตุ้นพัฒนาการการเล่นของเขาเนี่ยในบ้านเนี่ยเราเรียกเป็น physical activity ได้ ถ้าบ้านไหนบริเวณบ้านนิดนึงอ่ะก็จะได้เปรียบนิดนึง
ค่ะ
แต่ถ้าไม่มีจริงๆ
ค่ะ
อย่างเช่นที่อยู่แค่ในคอนโดอะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะต้องมีจัดบริเวณบางส่วนที่เด็กสามารถจะออกกำลังหรืออะไรก็ตามที่เขาได้ exercise ได้ด้วยอะค่ะค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ work from home ค่ะ คราวนี้ทำงานก็ต้องทำ
ค่ะ
เลี้ยงดูบุตรหลานลูกของตัวเองก็ต้องทำ มีวิธีที่จะให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเลี้ยงดูลูกของตัวเองทั้ง work from home แล้วก็ในช่วงโควิดยังไงบ้างคะ
ค่ะ อันนี้เป็นจุดสำคัญทีเดียวล่ะค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้ในบ้านของคุณพ่อคุณแม่ถ้าสามารถแยกสัดส่วนได้ชัดเจน เวลาทำงานคุณพ่อคุณแม่จะต้องทำงานนะคะ
ค่ะ
ถ้าเขามีสัดส่วนชัดเจนและเด็กๆก็คือห้ามเข้าไปรบกวนตรงนั้น ส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นห้องอีกห้องนึง
ค่ะ
หรือถ้าไม่มีห้องต่างหากก็คือมีสัดส่วนที่กั้นให้รู้ว่าณส่วนนี้พ่อแม่ทำงานอยู่ หนูเข้าไม่ได้
อื
เมื่อพ่อแม่ทำงานเสร็จจะออกมาเล่นด้วยนะคะ
ม
อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นของเด็กเองเนี่ย ถ้าเขาต้องเรียนออนไลน์เนี่ย
ค่ะ
เราจัดสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมเป็นมุมที่เขา สงบ ให้เขาอยู่ตรงนั้นจนเรียนจบแล้วเขาค่อยออกมาเล่นข้างนอกในนอกมุมนั้น
ค่ะ
มันก็จะควบคุมได้ง่ายกว่า อีกอันนึงที่สำคัญก็คือว่าการตื่นนอน การรับประทานอาหาร การเข้าห้องน้ำ การพักใดๆก็ตาม อยากให้พยายามรักษา รูทีนที่ได้จากโรงเรียน เช่นถึงเวลาตื่นเช้ามา
ค่ะ
ก็ควรจะตื่นในเวลาปกติ เข้าเรียนได้พักเบรกตามปกติ ไม่มีการเหมือนกับปล่อยสบายๆเกินไป
อ๋อ ก็เป็นแบบนี้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ หลายๆท่านก็ได้ทราบกันแล้วนะคะ ว่าวัคซีนของเด็กสามารถฉีดได้ไหม และเมื่อไหร่วัคซีนของเด็กจะเข้ามารวมไปถึงการเลี้ยงดูบุตรหลานของคุณ และก็ลูกของคุณนะคะ ในช่วงสถานการณ์ของ Covid-19 นั่นเองค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณหมอทั้งสองท่านด้วยค่ะ ที่มาให้ข้อมูลและก็ความรู้ต่างๆนั่นเองค่ะ ส่วนตอนหน้าพลาดไม่ได้จริงๆนะคะ แต่ว่าในช่วงนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ S Life by Samitivej เอ็กซ์ เอ็ม จี ซี Asia และอย่าลืมกด Subscribe ค่ะ ที่ช่อง Samitivej Hospital ด้วยนะคะ เท่านี้เรื่องราวข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพก็ไม่พลาดอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ